ก็ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทอมสุดยอดทุกๆท่าน สวัสดี ยามเช้าครับ ผมจะพาไปดูรถคู่ใจของผมที่ผมใช้ ขี่ทำงานทุกวัน ระยะทาง นี่ครับ หกสิบห้ากิโลครับ ไปกลับ ไปอย่างเดียวนะครับ หกสิบห้าโล ไปกลับก็หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ มีสัมภาระครับนั่นคือน้ำ แล้วก็อันนั้นหมวกกันน็อกครับ แล้วก็ในกระเป๋า ในกระเป๋าก็มีนะครับ กล่องข้าวครับ เตรียมข้าวไว้ห่อมากินด้วยครับ นะครับ ไม่ใช่ เด็กแว้นนะครับ แต่ ชอบ แต่งรถเล่นๆครับ แต่งสไตล์นี้ครับ นะครับ เจอที่ไหนก็ทักทายกันได้ครับ โอเคนะครับ